สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ตอนนี้เวลา บ่ายสองจ้า วันนี้ตอนนี้เวลาบ่ายสองแล้วนะคะ ลูกชายเลิกบ่ายสามกินก่อนไปรับลูกชาย อันนี้ของโปรดลูกชายจ้าทำไว้ให้ลูกชายกิน แต่ทีนี้ลูกชายยังไม่เลิกเรียนอีฉันก็เลยกินก่อนนะจ๊ะ อันนี้แกงเผ็ดมันฝรั่งใส่หมู แล้วก็มีกิมจิจีนแล้วก็มีเนี่ยค่ะ ของเหลือๆของเมื่อเช้าจ้ะ อร่อยมาก อันนี้ทำครั้งแรกนะคะ ทำครั้งแรกแต่อร่อยมากเลยนะคะ เห็นนะ ทำครั้งแรกแต่อร่อยมากเลยค่ะ คือลูกชายชอบกินเมนูนี้ค่ะดิฉันก็เลยทำโอ้โห อร่อยมาก คือดิฉันได้ชิมแล้วเมื่อกี้นะคะ อืม อร่อยจริง อร่อยมากจริง เออเดี๋ยวป้อนมาดูหนึ่งหนึ่งภาพ โอเค อร่อยมากจริงๆค่ะทุกคน อันนี้ใส่ใบยี่ใบยี่หร่า ใบยี่หร่าหอมมาก ปลูกไว้หน้าบ้าน หอมมากเลย ดกมากเลยค่ะช่วงนี้ พอถึงหน้าฝนเข้าหน้าฝนดิฉันก็เอาเม็ดมันไปโรยไปใช่ไหมคะ ตอนนี้ดกมากสวยมากออกมาเป็นพุ่มๆเลยสวยมากเลยค่ะใบยี่หร่า หน้าบ้านเป็นพุ่มเลยค่ะ อืมมันมันลูกชายฉันต้องชอบรสชาตินี้แน่ๆเลยค่ะ อร่อยมากจริง เดี๋ยวอุ่นต้องเติมใบยี่หร่าแล้วล่ะ เมื่อกี้ใส่เยอะนะคะ ตอนนี้มัน หายไปหมดละ อร่อยมาก รสชาติคือได้มากเลยค่ะ เยี่ยมมาก วันนี้ทานข้าวเที่ยงตอนบ่ายสอง อื้อหือ <laughs> ปากรั่ว ข้าวไม่เข้าปาก อืม เด้งอีกแล้วค่ะ เหมือนเมมจะเต็มอีกแล้ว อร่อยมาก ในพริบตาเดียว ไวไหมคะ ถือว่าเป็นคนกินข้าวไวไหมคะ กินข้าวไวเนาะ โอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย